สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ ทุกๆคนนะครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับหรือว่างวดหน้านั่นเอง นะครับเป็นเป็นงวดแรกของปีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการคิดการคำนวณนะครับสองตัวล่างรัฐบาลกัน นะครับ วิธีการคิดการคำนวณนะครับ หลักสิบนะครับจะมีทั้งหมดห้าตัวแบบนี้ นะครับหลักหน่วยจะมีหกตัวแบบนี้เป็นโครงสร้างตัวเลขนะครับแต่ทีนี้ จะมีวิธีการตัดตัวเลขนะครับงวดหนึ่ง หลักสิบจะมีแค่ตัวเดียวแล้วหลักหน่วยจะมีแค่ สามตัวแบบนี้ นะครับถ้าจับคู่กันก็จะได้สามชุด ทุกงวดเลยนะครับสามชุดก็จะมีชุดหนึ่งที่ออก ตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง แบบนี้หนึ่งสี่นะครับแบบนี้เก้าหนึ่ง แปดห้า แปดเก้า นะครับถ้าเราตัดถูกต้องจะถูกทุกงวดเลยนะครับทีนี้เรามาดูวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับเรามาดูว่า ห้าตัวนี้เราจะฟันธงตัวไหนตัวเดียว ส่วนหลักหน่วยจะฟันธงตัวไหนก็คือเลขที่เป็นรูป สีแดงก็คือเลขสี่เลขหกเลขแปดนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลักสิบจะเป็นตัวไหนนะครับแค่ตัวเดียวที่เราฟันธงออกมานะครับ แต่ผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับทุกคนจะได้คิดเองทำเองได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคิดชอบคำนวณตัวเลข ลองศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นะครับวันข้างหน้าถ้ามีโอกาสนะครับอยากจะเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเราก็สามารถทำเองได้ นะครับผมจะย้อนให้ดูจากวันที่หนึ่งธันวานะครับ งวดนั้นกองสลากเข้าตามมาสองตัวล่างออกเก้าหนึ่ง เดี๋ยวเราจะคำนวณวันที่ สิบเจ็ดมกรา นะครับ ก่อนคำนวณทุกครั้งรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับเลขท้ายหนึ่ง สองเรียงให้ถูกต้อง เพราะว่าบางเว็บไซต์นะครับเขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้านะครับ ตรวจรางวัลที่ถูกเหมือนกันนะครับแต่กองสลากตักตัวนี้ก่อนต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับเลขจะได้ไม่คลาดเคลื่อน นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับให้ทุกคนนะครับนำปีพศมาตั้งทำนะครับในตำแหน่งสามตัวข้างหลังนะครับห้า หก หกมาตั้งแบบนี้ ทั้งสองหลักเลยนะครับ ทีนี้ไปดูจุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณนะครับไปดูที่หลักสิบก่อนให้ทุกคนวงไปที่หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่ง นะครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาลไปบวกกับหลักสิบครั้งที่สองของเลขหน้า ทุกครั้งเลยนะครับเวลาเราจะคำนวณนะครับหลักสิบต้องใช้จุดนี้ทุกครั้ง นะครับฝั่งหลักหน่วยนะครับให้วงไปที่ หลักพันกับหลักสิบของรางวัลที่หนึ่ง ตรงนี้บวกกันแล้วอีกจุดหนึ่งไปดูเลขท้ายครั้งที่สองนะครับในตำแหน่งหลักร้อยนั่นเอง นี่คือหลักหน่วยที่เราต้องใช้ทุกงวดคือจุดนี้ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับเลขศูนย์ตัวนี้มาตั้ง ตรงนี้เก้าบวกห้า สิบสี่ก็มาตั้ง นะครับหนึ่งบวกเก้าได้สิบคือศูนย์นะครับตรงนี้เลขศูนย์ก็มาตั้ง ให้ทุกคนบวกลงมานะครับศูนย์บวกห้าจะได้ห้า นะครับสี่บวกหกได้สิบคือศูนย์นะครับ บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับได้เท่ากับเลขห้า ค่อยเพิ่มแต้มเป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปดแล้วก็เป็นเก้าแบบนี้ให้ครบห้าตัวนะครับตามตัวอย่างที่ผมได้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ นะครับหลักสิบจะมีห้าตัวนะครับ ได้เลขห้า ได้เลขหกนะครับบวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเพิ่มเป็นสอง เพิ่มเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกจะมีหกตัวนะครับแบบนี้ ถ้าจับคู่กันทั้งหมดเนี่ยจะได้สามสิบคู่นะครับห้าตัวกับหกตัวได้สามสิบคู่ แต่ทีนี้เลขทั้งหมดเนี่ยถ้าเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนก็คือสิบห้าคู่ นะครับ เราจะไปดูที่หลักหน่วยก่อนนะครับมีทั้งหมดหกตัวเราจะเอาออกไปครึ่งหนึ่งนะครับให้ทุกคนนะครับไปดูที่หลักสิบหลักสิบหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งตรงนี้ สองจุดนี้ให้ทุกคนบวกรวมแต้มกันนะครับ อย่างหกบวกห้าได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับให้เอาเลขหนึ่งตัวนี้ นะครับมาวางในตำแหน่งสุดท้ายแบบนี้ แล้วเราก็บวกกัน บวกกับเลขหกตัวนี้นะครับได้เท่ากับเลขเจ็ด เมื่อเราได้เลขเจ็ดแล้วนะครับตัวนี้สำคัญนะครับเลขเจ็ดตัวนี้เนี่ย จะเป็นเลขคี่นั่นเองนะครับให้ทุกคนนะครับมองไปที่หลักหน่วยนะครับ ตัวไหนที่เป็นเลขคี่เราก็วงออกมาแบบนี้ แบบนี้นะครับเวลาจับคู่ก็จะเท่ากับสิบห้า เราลดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับแต่ทีนี้สูตรนี้นะครับเราสามารถตัดให้เหลือแค่สามชุดเท่านั้นนะครับตามที่ผมได้บอกเอาไว้ นะครับเพราะว่าหลักสิบเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียว นะครับจุดนี้สำคัญนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายตัวนี้บวกกันได้สองนะครับ แล้วเราก็บวกกัน สองบวกหกจะได้แปด แปดตัวแทนเป็นเลขสามนะครับ คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับใครที่ชมคลิปเป็นประจำนะครับผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลข สังเกตดีๆนะครับแปดบวกห้าได้สิบสามนะครับสามบวกห้าจะได้แปด เราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับผลบวกของห้านั่นเอง วิธีการฟันธงตัวเลข เราก็นำตัวนี้กับตัวนี้มากระทบกันเลือกตัวที่มาพร้อมกันก็คือฝั่งนี้ก็มาฝั่งนี้ก็มานะครับเลือกออกมา อย่างเช่นคนนี้ก็เป็นเลขแปดก็จะมีแค่ตัวเดียว เราก็นำเลขแปดตัวนี้นะครับ ไปจับคู่กันหนึ่ง สาม ห้าที่เราเลือกไว้ก็จะเป็นเลขแปด หนึ่ง แปด สาม และก็แปด ห้า นี่คือตัวเลขที่เราจะนำไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดถัดไปนะครับวันที่สิบหกธันวาคมนั่นเอง เรามาดูผลการออกนะครับหนึ่งธันวาออกสิบหกธันวานะครับ เลขที่ออกคือแปดห้า นะครับเลขที่ออกคือแปดห้านั่นเอง นะครับ ผลการคำนวณของเรานะครับจะมีเลขแปดอยู่หลักสิบมีเลขห้าหลักหน่วยแบบนี้เราคำนวณถูกต้องตัดถูกต้องนะครับสามารถที่จะนำล็อตเตอรี่นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขึ้นเงินได้ นะครับ คงจะพอเข้าใจนะครับทีนี้งวดถัดไปเวลาเราจะคำนวณอีก นะครับเราก็จดข้อมูลตามกองสลากออกให้ถูกต้องเรียงให้ถูกต้องอย่างที่ผมแนะนำนะครับใช้ปีพศมาตั้งทำนะครับตั้งห้าหกหก ห้าหกหกนะครับ จุดใช้จุดเดิมนะครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง นะครับหลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาลไปบวกหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้านั่นเอง แบบนี้ นะครับฟังหลักหน่วยนะครับหลักพันบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง ตัวเลขจะเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับแต่ตำแหน่งเราใช้ตำแหน่งเดิมนะครับจุดเดิมตรงนี้ เลขเจ็ดมาตั้งนะครับ แปดบวกหนึ่งได้เก้า หกบวกห้าสิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับตรงนี้เลขห้าเราก็มาตั้ง บวกได้สองนะครับบวกได้ห้า สองบวกห้าจะได้เจ็ด เจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งแบบนี้ นี่จะเป็นหลักสิบในงวดถัดไปนะครับ เลขหกเลขสิบเอ็ดก็คือหนึ่งตัวนี้บวกกันได้เจ็ดนะครับเจ็ดเพิ่มเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองนี่คือหลักหน่วยในงวดถัดไปนั่นเอง จับคู่ก็เหมือนเดิมนะครับจะได้สามสิบคู่ เราจะคัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับคือจุดนี้ หลักสิบหลักหน่วยนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะครับ บวกได้เท่าไหร่ก็มาวางตัวนี้ ได้สิบสาม นะครับตัวนี้สำคัญนะครับถ้าเราไม่ตัดออกเราก็ต้องไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดนะครับถ้าเรามีตัวนี้มาตัดก็จะเหลือสิบห้าคู่ แบบนี้ บวกกันได้เก้า เพราะฉะนั้นเลขเก้าตัวนี้เป็นเลขคี่นะครับทุกคนก็ต้องมองไปเลขคี่ก็คือเลขเจ็ดเลขเก้าเลขหนึ่งนะครับเลขคู่เราก็ตัดออกไป เหลือสิบห้าคู่ เราจะฟันธงหลักสิบบ้างนะครับเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับจุดนี้สำคัญนะครับงวดนี้บวกกันได้สิบสองอีกแล้ว นะครับบวกได้สองอีกแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเอาเลขสองไปใส่ทุกงวดไม่ใช่นะครับมีวิธีคิดนะครับเดี๋ยวจะบอกให้นะครับใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าตัวจุดเดียวจุดนี้คิดกันยังไง ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเราสามารถพลิกตัวเลขทั้งหมดจากสามสิบคู่เหลือแค่ สามชุดเท่านั้น นะครับเหลือแค่สามชุดเท่านั้น ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ บวกกันได้แปดนะครับแปดตัวแทนเป็นเลขสามผลบวกของห้านั่นเองนะครับคงจะพอเข้าใจกันนะครับ ทีนี้เราฟันธงตัวเลขวิธีการฟันธงก็เหมือนเดิมนะครับ ข้างบนข้างล่างนะครับตัวไหนที่มาพร้อมกันนั่นแหละ จะเป็นตัวเด่นสูตรนี้ก็ถูกสูตรนี้ก็ถูกก็จะมีตัวเดียวที่ออกมา ไปจับคู่กับเจ็ด เก้า หนึ่งที่เราเลือกไว้นะครับ แปด เจ็ด แปด เก้า แปด หนึ่ง เลขก็จะได้ประมาณนี้ทุกงวดนะครับสามคู่ ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดสามสิบธันวานะครับเพราะว่าเดือนนี้มีทั้งหมดอยู่สามงวดนะครับวันที่หนึ่งวันที่ สิบหกและก็สามสิบนั่นเองนะครับส่งท้ายปีเก่านะครับ แปด เก้า เห็นไหมครับออกมาแปด เก้า นี่คือเลขที่กองสลากเขาตักมานะครับแล้วเราก็ไปดูเลขที่เราคิดได้นะครับเลขแปดเลขเก้ามีนะครับ มีแบบนี้ ถูกได้นะครับแบบนี้เลขถูกนะครับ ฟันธงถูกนะครับแปด เก้า นะครับ ทีนี้สูตรทุกสูตรที่เราเห็นตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนสามารถคิดและก็ทำเองได้นะครับเพราะว่ามีที่ไปที่มาชัดเจนแบบนี้นะครับที่ผมวงตำแหน่งเอาไว้ให้เพราะตัวเลขทุกตัวที่ผมจดออกมาเนี่ย มาจากกองสลากเขาตักเข้าตวงมานะครับเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงได้ นะครับแต่ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้รู้ว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับและก็ไม่มีใครรู้ด้วยนะครับเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เลขที่ถูกได้ก็คือสูตรมีความแม่นยำนั่นเองที่เราเลือกมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้นำไปพิจารณาในการ เสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ทุกตำแหน่งมีความสำคัญหมด นะครับแต่เลขจะเหลือแค่สามชุดเราต้องรู้จุดนี้จุดเดียวเท่านั้นเอง นะครับต้องรู้จุดนี้ ทีนี้ใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอยากคิดเป็น นะครับอยากทำเป็นนะครับอยากทำเองได้อยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ทักมาหาผมได้ตามเบอร์นี้ นะครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ของทางช่องเรานั่นเองนะครับใครมีไลน์ก็พิมพ์เบอร์นี้เข้าไปในช่อง ไอ ดี นะครับ แล้วก็จะเด้งออกมาแล้วก็ สอบถามเพิ่มเติมได้ผมจะส่งสูตรไปให้ทุกคน สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับ หรือใครสะดวกโทรก็โทรได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับกดเบอร์โทรได้เลยนะครับใครอยากจะคุยกันนะครับโทรมาได้ สูตรที่ส่งไปให้นะครับ จะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ทุกงวดผมจะช่วยสรุปตัวเลขไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับบางท่านอาจจะคิดไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับเราส่งให้จำกัดนะครับติดต่อก่อนได้ก่อน เรามาดูงวดหน้ากันดีกว่านะครับ ที่ผ่านมาเป็นอดีตไปแล้วนะครับงวดหน้าเราใช้ข้อมูลวันที่สามสิบธันวานะครับ ปีพศนะครับเรายังใช้ปีห้าหกหกอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นห้าหกเจ็ดนะครับเพราะว่าวันวันที่สามสิบธันวาเนี่ย ยังเป็นปีเก่าอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นงวดหน้าวันที่สิบเจ็ดมกรานั่นแหละนะครับเราเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับห้าหกหกเป็น ห้าหกเจ็ดนั่นเองนะครับเปลี่ยนแค่ปีพศเราก็ทำได้เลย นะครับ วงไปที่เดิมนะครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบ สองตัวล่างบวกหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า วงไปที่เดิมนะครับหลักพันกับหลักสิบบวกกันนะครับ ของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง ทำทุกครั้งแบบนี้นะครับ ห้า แปดบวกสี่ได้สิบสอง ห้าบวกสี่ได้เก้า นะครับเลขสี่ เวลาไปทำเองก็อย่าลืมนะครับงวดหน้านะครับ เวลาจะคิดนะครับให้ตั้งเป็นห้าหกเจ็ดนะครับเปลี่ยนแค่เลขหกเป็นเลขเจ็ดแค่นั้นเองเปลี่ยนไปตามปีพศนะครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนะครับ เก้าบวกห้า สิบสี่นะครับสี่บวกหกได้สิบคือศูนย์นะครับสี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้า นี่คือข้อมูลที่เราคำนวณได้วันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับงวดหน้านะครับงวดแรกของปีนั่นเอง ลองจดไว้ดูได้นะครับ ถ้าจับคู่กันก็จะได้ทั้งหมดสิบ อ่า สามสิบคู่ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับให้เหลือสิบห้าคู่ เรามาดูว่าได้ตัวไหนบ้าง นะครับวงไปที่หลักสิบหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับศูนย์บวกศูนย์นะครับ ก็ได้เท่ากับศูนย์นั่นเองมาวางตัวนี้ นะครับแล้วเราก็บวกกันนะครับศูนย์บวกหกจะได้หก เพราะฉะนั้นนะครับวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ งวดหน้างวดที่จะถึงนี้นะครับ ตามสูตรแล้วนะครับหลักหน่วยนะครับน่าจะเป็นเลขคู่ เพราะว่าสูตรนี้นะครับทำได้เลขคู่นั่นเองสูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับลองไปเช็คดูนะครับ ทำได้เลขคู่เพราะฉะนั้น เวลาเราเลือกนะครับเราเลือกตัวที่เป็นเลขคู่ออกมา ที่จริงเลขคู่มีทั้งหมดอยู่ห้าตัวนะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมดนะครับเราเลือกตัวที่มากับสูตรแบบนี้ เพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองเพราะฉะนั้นเลขก็น่าจะมากับสูตรนี้ก็คือสี่ หก แปดเวลาจับคู่ได้สิบห้าคู่ ผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับสิบห้าคู่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ตั้งไว้แบบนี้แล้วก็สี่หกแปด ใครสามารถที่จะนำตัวเลขสิบห้าชุดตัวนี้นะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ลองพิจารณาดูนะครับวันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับก็คืองวดหน้านั่นเอง นะครับปีหกเจ็ดก็คืองวดแรกของปีนะครับเลขทั้งหมดมีสิบห้าคู่ ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ทีนี้เลขภายในกลุ่มนี้จะมีแค่สามชุดที่เราเลือกออกมานะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้ นะครับเราคัดส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มายุยงส่งเสริมให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับ ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับติดต่อหาเราได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะครับ หรือใครอยากพูดคุยกันอยากโทรมาก็โทรได้เช่นกันเบอร์นี้แหละเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับสูตรเราส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าผมช่วยดูแลคำแนะนำทุกงวดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ค่าครูนะครับเราคิดงวดละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมทีนี้เราดูแลกันเป็นปีนะครับหนึ่งปีมียี่สิบสี่งวดนะครับเราดูแลกันยาวๆไปเลยนะครับช่วยดูแลเรื่องสูตรเรื่องการคำนวณแล้วก็เรื่องตัวเลขที่จะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวดเลย นะครับเราส่งให้จำกัดนะครับทักก่อนได้ก่อนนะครับผม ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับห้ามนำไปเล่นการพนัน ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดเลยนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีสูตรเด็ดจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับและครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกงวดเลยทั้งปีนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ